NokAng Fighters
ดามกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้กับผม NokAng Fighters และเราจะมาทำการระเบิดกล่องแวนการ์ด CP08 กันนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าคลิปนี้เราได้สปอนเซอร์เจ้างามครับ อย่างไทยแวนการ์ดนะครับที่ส่งของนี้มาให้ผมรีวิวกันในคลิปนี้นะครับ ซึ่งของในกล่องเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 107 แบบ ซึ่งเราก็จะมีการ์ดประเภท Sec หรือว่า Secret Rare เนี่ย3แบบก็ไม่ได้การันตีว่าในกล่องนี้เราจะได้นะครับ เออเว้ย ผมลืมพูดถึงเรื่องนี้ไปเลยครับ ซึ่งกล่องนี้เนี่ย มันจะมีการ์ดอยู่ทั้งหมด 5 nation ครับ ซึ่งจะประกอบด้วยตัวของ Dragon Empire Dark State Keter Sanctuary ครับ Stoicheia แล้วก็ Brandt Gate ซึ่งเป็น 5 สี 5 nation เลยนั่นเองครับ ราคากล่องนี้ส่วนว่าราคาอยู่ที่ 900 บาท และด้านในนี้ที่ทุกคนซื้อเนี่ย แถม Light Line เกรด 210 ในการเล่นแต่ละชุด ซึ่งก็มาแกะกันเลยดีกว่าว่าด้านในมันจะเป็นแกะไงอ่ะ อันนี้ขออภัยด้วย โอ้โอเคโอเค แกะอย่างนี้ ค่อยๆกดใช่ไหมก็ขออภัยด้วยถ้าแกะไม่ถูกใจใครนะฮะก็พยายามทำให้ประณีตที่สุดเท่าที่ทำได้ ยังไงต่อ แกะไงต่อ แกะไงต่อทุกคน มันแกะไงอะเชิบปักโอเค แล้วไงต่อข้างๆใช่ไหมค่อยได้แบบมาสุ่มอย่างนี้ ครั้งแรกในชีวิต เฮ้ย อ๋อ เอาเปิดงี้เหรอ อ๋อ นี่ไง โอ้ยเฮ้ย เออเดี๋ยวทำไงดีทำไงดีวะทำไงให้เห็นดีแป๊บนึง นี่ทุกคนพอเปิดแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ มันเอาไว้เสียบตั้งนี่เออโหตกใจนึกว่ามันสามารถแกะอย่างนี้ได้เลยเออเพิ่งเคยเห็นโอเค เรามาเปิดกันต่อดีกว่าว่างปึ๊บซึ่งอย่างที่ผมพูดไปครับเขาจะแถมเป็นตัว Light Line ครับ2 0 แล้วก็ 1 แล้วก็ออเดอร์ในสายการเล่นกับการสุ่ม1ใบ ซึ่งเดี๋ยวเราเข้ามาเปิดกันดีกว่าเรามาเข้าสู่ซองสุ่มกันดีกว่าครับว่าเขาให้เรามากี่ซองกว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 13 14 15 16 17 8 9 20 ซองนั่นเองครับ เราหลบพื้นที่ให้กล่องเขาดีกว่ากล่องเขาสวยอยู่แล้วมาเริ่มกันเลยดีกว่าวู้ stack การ์ด20 ซองนะฮะสุ่มกันมันๆเรามาเริ่มจากซองแรกกันดีกว่า ซึ่งใน1ซองจะมี4ใบนะครับบอกย้ำไว้แล้ว แล้วก็การ์ดเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้แล้วกันครับเพราะว่าในกล่องนี้มีการ์ดถึง107แบบมาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง ถ้าได้สิ่งนี้เตรียมตัวกรีดบ้านแตกกันได้เลย มันเปิดยังไงนะแวนการ์ดเปิดยังไงนะ ค่อยๆสไลด์ออกมาอย่างนี้ใช่ไหมเออ แล้วก็ปิดเนียนๆแอร์มีตำหนิไหมเช็คสิ ไม่มีกริป โอ้ my god เปิดมาครับเป็นตัวของซิลเวอร์ทอนครับมาริโอเน็ตลิเลียนใบต่อไป สัตว์ประหลาดวาตภัยไซโคลกาเต้เออ นี่จะเป็นสายแรกที่ผมคิดว่าผมจะได้ในวันนี้ก็คือสายสัตว์ประหลาดนี่แหละฮะสายไคจูใบที่3อุ้ยใครอะโอ้สัตว์ประหลาดเหมือนกันโคคาเทล่าอุ้ยเจ๋งเจ๋งอันนี้ผมแยกไว้เลย อันนี้เป็นบรันเกตอันนี้เป็นดักสเตทแล้วใบต่อไปเป็นใบที่4ครับเป็นตัวของเอ๊ะทำไมมันดำมาอย่างเงี้ยอ๋อคิดเองเป็น FR เป็นอะไรอะ FR เขาเรียกว่า Flame Rare Flame Rare เป็นใบแรกของเราคือเซอร์ไลเลสดราก้อนครับ foil rare ใบแรกของเราเปิดมามันสตาร์ทมาเร็วไปไหมอะผมไม่รู้ว่า1กล่องเขาให้ foil rare มากี่ใบดอกแยกใส่ซองไว้ดีกว่า ใส่รึบนะฮะแล้วก็วางไว้ ใบแรกของเราเป็น FR เปิดมาก็ได้เลย เฮ้ย มันเร็วไปหรือเปล่า ปกติ NokAng Fighters เขาไม่ทำคลิปเร็วไม่ใช่เหรอ กลับมาทำแวนการ์ดในรอบหลายปีเลยดีกว่าว่าผมไม่ได้ทำแวนการ์ดมานานมากแบบ นะแต่ว่าผมมีแผนว่าอยากจะกลับมาเล่นอยู่ ซึ่งก็อาจจะเป็นหลังจากนี้นี่แหละครับ ซึ่งเปิดมาเป็นโตเชียอีกแล้วครับ เป็นส่วนของไททันแห่งกระแสคลื่น อันนี้น่าจะเป็นของสายเมลสตรอมอ่ะแยกไว้ครับโตเชียใบต่อไปก็โตเชียอีกแล้วครับ Lightning Dragon ใบนี้น่าจะเป็นการ์ดใช้ทั่วไปไม่ได้เป็นการ์ดของสายไหนสายหนึ่งนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนใช้ผมไม่มั่นใจ และครับตาดิกแรกดราก้อนไม่รู้จักข้าม แล้วก็ครับเป็นตัวของ Silver Tron Rising Dragon ครับเป็นของสายลูเคียนั่นเองครับฟึบ ซองที่สาม อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อไม่เป็นไร โอเค ช่างมันเถอะเอ้ย เปิดเลยบรูฟใครไม่ชอบ ไม่ทันแล้ว เปิดฟรับซองที่สามครับ เปิดมาด้วยตัวของรินสวีทครับ ต่อไป Universal Angel ครับผมก็โอเคมั้งผมไม่รู้อ่ะ ใบที่ 3 ครับ เฮ้ย ได้ยินบทเพลงสรรเสริญนั่นแล้ว ใบนี้ ผมจำได้แค่ตัวนี้แหละ มันคือเดคคีออสนะครับ มันโคตรเท่เลย ผมอยากเล่นมากแม่งไฮแลนเดอร์ฮะ แล้วใบสุดท้ายใบที่ 4 ครับ เป็นส่วนของ ดำ ดำเป็น Triple R เป็นตัวของโจโจโจโดจิครับผมใบนี้ art แม่งโอ้โหเอ้ยเดี๋ยวผมชอบฟอยล์ว่ะ ผมไม่ได้เล่นแบบแวนการ์ดมานานมากแล้วผมชอบฟอยล์มันนะ มาซองที่ 4 กันยาวๆ คลิปมันจะกี่นาทีอะเฮ้ย เปิดชึบน่ะต้องหันจากด้านหลังครับ เพราะว่าเราห้ามให้ทุกคนเห็นการ์ดมันจะแบบไม่ลุ้นนะบางคลิปที่แบบเปิดการ์ดผมชอบเห็นมันฉลับการ์ดออกมาผมก็ไม่ชอบเข้าไปที่ซ้ำครับผม เอ้ย อ๋อไม่ใช่เป็นฝุ่นแฟบ ลิเลียนใบที่สองครับผมว่าจะครบจะเอาให้ครบสี่เลยไหมเอ้ยเทียไนเอบิริออสโอ้โห art โคตรเท่ว่ะ และสุดท้ายครับเป็น FR Foil Rare Order Foil Rare ของยา โอ้โห เป็น Order FR แล้วทำไมมันออก FR รัวจังผมไม่รู้ว่า rate กล่องเนี้ย มันเป็นยังไงครับ แต่ว่าใบนี้ค่อนข้างสวยเลย ใส่ sleeve ครับ ใส่เข้าไป รืบ FR มัน rate กี่ใบผมไม่รู้ซองที่ เอ๊ะ เกือบแล้ว เกือบแล้วทุกคน ซองที่ 5 เร็วเหลือเกิน FR ออกมา 2 ใบ rate เท่าไหร่บอกผมด้วยผมไม่มั่นใจเลย อันนี้เหมือนเดิมครับ ด้านหลังห้ามให้รู้ว่าที่ได้มันคืออะไรเพื่อความลุ้นนั่นเอง ใบมาเปิดเดี๋ยว นี่เองใบที่3แล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ yes bro you ออกมาสามใบแล้วนะที่เอาให้สี่ใบเลยเลยบ้าใบต่อไปครับเป็นตัวของเดียริน ใบที่ 3 ครับเป็นลักชัวซองสเตอร์ และใบสุดท้ายครับ ครับ ดำเหมือนเดิมแล้ว เป็น Triple R ตัวของดาบใหญ่เพลิงทมิระอุออฟสกูไดเอ็งเป็นใคร ผมไม่รู้จักไม่ได้เล่นนานมาก เอ็งเป็นใคร ต่อไป เป็นซองที่ 6 กันแล้วเร็วจริง ๆ อีก 14 ซองนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะได้การพิเศษอะไรนะครับ เป็นในสุ่มของไล่ลายฟาบซองที่6รึบใบแรกครับเปิดมาเป็นตัวของผู้ไขปริศนาแห่งจักรวาลต้นกำเนิดครับใบนี้ไปต่อครับด้วยตัวของนินจาปีศาจโคมะอาอุนน่าจะเล่นกับสายโชโรจิครับรึบ เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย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 ใบนี้ผมรู้สึกว่ามันได้ใช้ในช่วงต้นค่อนข้างจะเยอะมาก น่าจะเป็นการ์ดดีครับอย่างตัวของอาเวโรบัสซึ่งดีไม่ดี คอมเมนต์บอกผมด้วยครับ และใบสุดท้ายเป็น Triple R มันเป็นอะไรอย่างนี้หมดเลยไหม ไม่มั่นใจ เป็นตัวของ โอ้ยโอ้ยได้แล้ว ผมได้แล้วโอ้ยผมอยากเล่นสายนี้พอดีอาคิเต้ เออ ผู้สรรสร้างสัตว์ประหลาดอาคิเต้ครับบล็อกนี้ผมบอกเลยว่า ถ้าผมได้อาคิเต้หลายใบผมจะ Amazing มาก ผมชอบอาคิเต้มาก ผมจะจัดมันเป็น list แรกเผลอๆเผลอๆมันอาจจะเป็น list แรก แวนการ์ดในรอบหลายปีที่ผมทำที่ผมแบบไม่ได้ห่างหายจากมันมานานมันอาจแกะดิเฮ้ย เออ สวย เปิด รูป ซองที่7ฟลับตัวแรกครับเป็นตัวของ Sublimed Red Dragon ใช่ไหมชื่อแปลกดิบรูปอุ้ยนี่ของใช้อีกปะเนี่ยบริการเนอร์ครับ และเป็นออเดอร์ครับ สู่เวทีอันเปล่งประกาย เป็นออเดอร์ของสโตเชีย และ ใบสุดท้ายเป็นออเดอร์ เป็นตัวของ เฮ้ย การวิจัยกระแสพลังงาน โอ้ย FR bro Oh my god ไอ้ได้แล้วเว้ย การ์ดนี้ครับเป็นวิจัยออเดอร์ของสายอาคิเต้ เป็นออเดอร์วิจัยที่ต้องใส่4ใบครับ ซึ่งเราได้ FR มาแล้วลูกรักจริงๆ เออ โอ้โห ทุกคนชอบสไตล์การแบบค่อยๆนั่งเปิดการ์ดพูโมโมไปเรื่อยๆไหมถ้าแบบชอบก็บอกได้แต่ถ้าไม่ชอบก็เออบอกกันผมจะได้ปรับเปลี่ยนให้มันเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเอ้ย ขออภัยครับ ขออภัยครับซองนี้แกะไม่ดีฟรึบ ปากเปิดมาเอ้ยแอบฉลับเห็นเวน ใบแรกครับเป็น Universal Angel อีกแล้วครับซ้ำครับผมตัดทิ้ง โคมาอัปตัดทิ้ง นี่ไงออเดอร์ธรรมยุราครับซึ่งเราเปิดได้ FR ไปแล้วตัดทิ้งและใบสุดท้ายครับเป็น ดำ Triple R ของสายนินจาครับโหเป็นตัวมังกรนินจา Unprecedented โอ้ชื่อมันโคตรเท่อะไรวะไปแยกไปอยู่กับนินจาลูกพี่เองเลยไปเราไม่ใช่วัยรุ่นสีแดงแรงฤทธิ์ครับเราชอบสัตว์ประหลาดไคจูฮะมาแกะครับซองที่เท่าไหร่ นี่คือซองที่เท่าไหร่ นับ ชืบ1 2 3 4 5 6 7 8และนี่คือซองที่9ของเรากำลังจะถึงครึ่งทางในอีก แป๊บหนึ่งนะครับผมซึ่งแป๊บเปิดมาเพิ่งเคยเห็นอัศวินแห่งการทุบทำลายเซดี้สโตเชียเอ้ย เคเทอร์เซนทูรี่เดียลินซัมครับผมและซิลเวอร์ทรอนบรีติ้งดราก้อนครับอันนี้ก็เป็นของสายลูเคียเหมือนกันซึ่งก็ถือว่า ดีครับและสุดท้าย Triple R เป็นตัวของเอ้ยพิงมอสเกิลเมเปิลผมว่าน่าเป็นใบใช้ที่ดีของสาย เทเกรียที่เป็นผู้หญิงถือดาบใหญ่ถ้าผมจำไม่ผิดนะและซองที่10ครับ ครึ่งทางของเราก่อนที่เราจะตัดเข้าอีกครึ่งหลัง อึช อึชทำไมมันแกะยากอึชโอเค ซ้ำ มาฟรึบ เปิดมาเฮ้ยใบนี้ผมว่าได้ใช้แน่นอนออเดอร์ครับปฐมปัญญาแห่งการเปิดโลกเก่งผมว่ามันเก่งต่อไปมังกรระเบิดครัมสเตโกใบนี้ไม่รู้ว่าใช้ไม่ใช้ครับไม่เคยเห็นหน้าปุ๊บออเดอร์ของคีออสครับและใบสุดท้ายเป็นทำไมไม่เคยเห็นสีนี้ เป็น FR FR อะไรอ่ะ ทำไมเป็นสีเทาๆมีอ๋อโอเค get ละสีเทาอย่างนี้เป็นของซิลทรอแล้วเปิดมาเป็นอ้าวเฮ้ยไม่ใช่เองเป็นใครเนี่ยวิวแอสซอลครับเมื่อจบการต่อสู้ที่ดีที่บูถ้าเป็นการเมลสตอมโซบาร์เลยการคูณ2ไปสลับตำแหน่งนี่มันการโคตรเก่าเลยนี่หว่าเองกลับมาได้ไงแถมเป็น FR ใส่ sleeve เรฟแต่ถ้าคุณพี่ให้ตัวของอาคิเต้ผมนี่ผมจะกรี๊ดแหลกลั่นบ้านเลยนะครับอันนี้คือเราได้เป็นของสโตเชีย2อะไรแล้วเนี่ยนี่มันอวยเราให้เล่นสโตเชียวะไม่รู้ครับแต่เราจะมาเริ่มซองที่11กันแล้วเอาคิเต้ผมได้ไหมเอาคิเต้ นะเอาคิเต้นะเรายังไม่ได้ FFR เลยนะออกแค่ FR ธรรมดาเองใช่ไหม M เป็นใคร FR FFR M เป็น FR โอเคเรายังไม่ออก FFR ครับก็ยังลุ้นกันต่อไปครับในอีก10ซองที่เหลือนะครับเปิดปรูฟซองที่11 ชวับยูทรัลวินโทสใบนี้ไม่เคยเห็นตัดทิ้ง และครับไซโครกาเด้ใบที่2ใบนี้เหมือนจะต้องใส่สีฉะนั้นดีครับผมและเป็นออเดอร์ครับสีอินทนินแห่งความเกลียดชังอันเบ่งบานเป็นเวทมนต์ออเดอร์ไม่ใช่เวทมนต์เป็นออเดอร์ของเคเทอร์เซนทอรี่ครับสายเทเรเกียนะซึ่งเล่นยังไงก็ไม่รู้นะครับผมต้องไปศึกษาเพิ่มและสุดท้ายครับ ดำ FR ดำ FR เป็น ทำไมต้องเป็นเอง ทำไมต้องเป็นเองตอนนี้เรายังไม่ออก FR ของ อะไรนะ FR ของคีเทอร์แล้วก็ FR ของตัว Dark State เลยครับตอนนี้ออกมาแค่ ของบลันดราก้อนแล้วก็โซเชียนะฮะซึ่งทำไม เฮ้ยมันเอามาให้ผมเถอะนะ เอาคิเต้อะ เอาคิเต้ FR มาได้ไหม โอ้เปิดมาครับเป็นออเดอร์ของลูเคียแปะ และเป็นมังกรที่เราสุ่มได้ FR แปะเป็นเฮ้ยแม่มดกาขาวคาโมมิวเฮ้ยนี่น่าจะเป็น ของสายมิโนวาใบแรกเลยปะ ที่ผมเห็นนะย้ำว่าที่ผมเห็นนะใบอื่นผมไม่มั่นใจนี่ก็เป็นมิโนวาน่าจะเป็นลายและสุดท้ายครับ Triple R ฟลุป อุ้ยเป็นริมิครับผมเป็นของสายธรรมยุระสวยมาก คือผมไม่รู้หรอกว่า deck นี้มันเก่งไม่เก่งนะแต่ว่า art มันโคตรสวยเลยว่ะอันนี้จากใจเลยครับ ไปต่อเนื่องจากแวนดีเนี่ยไม่เคยเล่นครับก็ จากที่พูดครับผมจะว้าวกับอะไรใหม่ๆที่พวกคุณอาจจะเคยเห็นแล้วหรืออาจจะเคยเห็นผ่านตากันมาแล้วนะครับนั่นแหละคือสาเหตุที่พวกคุณอาจจะไม่ชอบผมในคลิปนี้ต่อไป เป็น พายุแห่งการพิพากษาครับเป็นของเมลสตรอมวุช และครับเป็นเกรด2โอโนราทิโอครับปึ๊บ อันนี้เหมือนมีลาสตาติกและสุดท้ายครับ มาเป็นพวกสายพวกไม่สโตเชียก็ ไม่ใช่ไม่เป็นของเคเทอร์ก็เป็นของดาร์คสเตทอะที่ผมเดาตอนนี้ ดาร์คสเตท โอ้ย ลูเคียไม่เราได้แล้วลูเคียใบที่หนึ่ง ลูเคียใบที่หนึ่งมาแล้วตอนนี้เราขาดเมลสตอมขาดมิโนวา นะฮะถ้าเป็นของแบบของหน้ากล่องนะเราขาดเมลสตอมกับมิโนวาซึ่งบล็อกนี้เราจะได้หรือเปล่าก็มาดูกันนะครับว่าจะได้ไหมแกะสิเฮ้ย เปิดรัช ปับอุ้ยฮ่าได้แล้วใบที่สองและนี่ก็น่าจะ ได้ใช้ เป็นตัวของซิลทรอนครับและสุดท้ายเป็นตัวของ ดำ FR เป็น ดาร์คเซต FR ใบแรกแต่แบบอุ้ยทำไม มันน่าจะครบ rate แล้วไหม FR ออกครบ rate แล้วไหม6ใบอ่ะอันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ เอากิเต้เอากิเต้จาน ขอร้อง ขอร้องออกได้ไหมเฮ้ย สัมผัสมาดูหนาๆ โอ้ดาร์คสเตทตัวเดิมอันนี้ใบที่3แล้วอันนี้ใบที่2ครับเพราะว่าเรา นับไปแล้วแล้วใบสุดท้าย สักแครน Triple R เป็นมิโนวาให้มันได้อย่างนี้ดีว่ามิโนวาครับอีกหนึ่งตัวตอนนี้เรามีไอคีเต้มีลูเคียเราขาดแค่อะไรไหม ขาดเมลสตอม ขาดเมลสตอมแค่ตัวเดียวเราจะเก็บครบหรือเปล่าในบล็อกนี้ซึ่งถ้าได้ครบก็ถือว่าสะสมนะฮะได้ไล่ฟลอยมาใช้อ่ะนะ ริช เปิด มับเขาให้เอ้ย ไซโครกาเด้ครับใบที่3ไอ้นี่มันก็ใบที่3เหมือนกันเป็นเอ๊ะใครเอ่ยเวทมนต์แห่งการหมุนวนธานารูลูและใบสุดท้ายครับเป็น Triple R เป็นตัวของแองเจลิก้า มิโนวาก็ต้องคู่แองเจลิก้าว่ะครบและตอนนี้ครบอย่างละใบขาดพรีเมลสตรอมตอนนี้ครับในซองที่เหลือ4ซองสุดท้ายมันมี rate FFR กับเซกออกไหมผมไม่รู้มันจะมี FFR จริงๆไหมบนโลกใบนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ เปิดวุช มา มา บริการเนอร์ครับใบนี้มีแล้วชึบ นี่ก็มีเฮ้ยมีตัวนี้ในกล่องเนอร์แกลมแกลสโอ้ยคุณเพอร์โซนาโคตรเก่งเขาทำให้อะไรอะทำให้แถวหลังช่องกลางของเราสามารถตีได้ปะนี่ไงใช่จริงด้วย Counter Blast Soul Blast จั่วหนึ่งใบเลือกการ์ดมือคุณหนึ่งใบ call ครับลงแถวหลังช่องกลางและอยู่ในด้านบนมือตีแถวหลังได้นั่นเองเก่งครับและใบสุดท้ายเป็นออเดอร์ double R ธรรมดาครับโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 นะ ไอ้นี่มัน double R พิเศษหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเช็คเลย checking ใช่ไหมเอ้ยไอ้นี่มันใช่ปะเนี่ย อ่ะ ไอ้นี่มันจอก เพอปะนี่มันจอก Persona นี่หว่ามันเป็นของแรงไหมทุกคน เฮ้ย หาเลย หาข้อมูลเลื่อนหาตรงนี้แหละ เอ้ยเดี๋ยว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 โยโยโย เฮ้ยทุกคนผมไม่รู้อะ ไม่รู้ว่าใส่ซองก่อนเลยอะมัน full art อะใส่เลยแล้วกัน โอ้โห สันว่าน่าจะนับว่าดวงดีเลยไหมนับว่าจะรอดแล้วไหมเพราะว่าเราได้การ์ดเพอ foil full art อะเออเฮอได้แล้ว เปิดวืชมาดูซิว่าเป็นอะไร อีกแค่ สองซองสุดท้ายครับ เปิดมาเป็นตัวของยูทอวินโทสไอ้นี่ อันนี้อีกแล้วเซเลเลสครับ เฮ้ย ออเดอร์ของเอวาเป็นออเดอร์โลกใบนี้คือห้องวิจัยสีครามนะและสุดท้ายเป็น Triple R ของ yes ไอ้สวยงามให้มันได้อย่างงี้สัตว์ประหลาดอีกแล้ว เก็บครับ เก็บชอบครับ ชอบก็เก็บ ถ้าได้ของมันครบนี้ผมเล่นแน่นอน และอีกสองซองสุดท้ายและนี่เป็นซองที่สองในนั้น ซึ่ง FFR มีไหมผมไม่รู้ เปิดมา แดง เขียวแดงและสุดท้าย Triple R ของคีออสแน่เลยเฮียคนเนี้ย โอ้โห และ เราจะ ถึงซองสุดท้าย เร็วมาก ผมไม่อยากให้มันจบเลย มันมีจริงไหมพวกเสกหรือแบบ พวกไอ้นี่อะไรอ่ะ ไอ้นี่คืออะไร อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวด้วย อ่ะมันมีจริงหรือเปล่า ไหนดูสิ ว่า เราจะมีเสกหรือว่า FFR โผล่มาในนี้ หรือเปล่าครับ เปิดมาด้วยตัวของเซดี้ ออเดอร์ใบที่ 3 โคตรสวย และเป็นตัวของวิลแอสซอลและสุดท้ายครับ โอ้ย Triple R ของ ลาดิริน่าน่าจะเป็นสายของสโตเชียครับ โอ้โห เฮ้ย เราไม่ได้เบลสตอมแล้วเราก็ไม่ได้ FFR ใช่ไหม มันมี FFR ไหมไอ้นี่เป็น double R FR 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 แล้วก็ FR โอเค เราไม่ได้ FFR ในกล่องที่ เขาเขียนไว้ Double Flame Rare ไม่มีนะครับ แล้วก็ไม่ได้ Sec Secret Rare ด้วย น่าเสียดายแต่ไม่เป็นไร เพราะเราได้ออเดอร์ออเดอร์เรามีออเดอร์เรามีออเดอร์3ใบแล้วอีกแค่ใบเดียวเราก็เล่นได้แล้วอ่ะนะ อุ้ยอุ้ย แล้วเราก็ยังได้ตัวนี้ ซึ่งผมไม่รู้ว่าดีไม่ดีบอกกันด้วยละกัน เพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาน่าจะบอกว่าน่าจะเป็นใบที่ rare อยู่นะทุกคนอันนี้ผมไม่รู้ ถ้ารู้ก็บอกนะครับเพราะผมก็ไม่รู้ ไม่ได้เล่นแวนนานนะฮะก็มึนๆกันบ้าง หลงๆกันบ้าง และนี่ก็คือของทั้งหมดที่เราสุ่มได้มาในนี้นะครับ ซึ่งถ้าอยากรู้ว่าได้แล้วก็ดูกันแล้วกันว่าผมสุ่มได้อะไร และนี่ครับ Ride Line ครับผม ซึ่ง มาเปิดกันเลยครับ เป็นตัวของโชโดจิครับ ทั้ง 1 2 แล้วก็ 3 ครับ และเป็น Ride Line ของอาคิเต้ครับ ซึ่งทุกคนที่ซื้อกล่องเนี้ยก็จะได้ Ride Line กันอย่างละ 3 ใบเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ดีครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมาสุ่มหา Ride Line กันนะไปแล้วต่อไปครับเป็นส่วนของ ชุบ อาคิเต้กันบ้างครับ ซึ่งแน่นอนครับ สุด love ครับผม แน่นอนครับให้ฟลอยมา3ใบเศษโจรใส่ sleeve ทุกคนเตรียมตัวด้วยเลยอาคิเต้นี่แหละ แวนการ์ดดี deck profile อาคิเต้ NokAng Fighters นะฮะฟรึบ ต่อไปเป็นของเมลสตรอมครับเป็นของเอริกทีโอแล้วก็อัลกอสโอ้ยโอ้โหอัลกอสที่โคตรเก่าเอ๊ะโอเค แล้วก็เป็นของ Dark State Pale Moon ของซิลเวอร์ทรอนและน่าจะเป็นสุดท้ายได้เป็นของมิโนวาไหม น่าจะเป็นของมิโนวานะสุดท้ายหนึ่ง สอง เอ๊ะ เอ๊ะ สองเหรอ มีเหลือง อันนี้ผมไม่รู้นะ ซึ่งน่าจะต้องไปหาเองมั้งหลายๆผมไม่มั่นใจครับ ยัดเข้าไป เก็บเข้าไปก่อน หา sleeve เพิ่มดีกว่า อ่ะ ต่อไปจะเป็นร้อย ไม่รู้นะ ไม่รู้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  ต่อไปเป็น Ride Line ของไอ้นี่มันการ์ดสุ่มไหมเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหมต่อไปครับเป็นของมิโนวาครับ ยัดเข้าไปครับ ซึ่งอันนี้มันน่าจะสุ่มเอาไหมเพราะว่าเกรด2นี่น่าจะมีอยู่ในซองสุ่มนะครับ และ นี่ก็เป็น Plant Token ครับ และใบต่อจากมันเป็น เอ๊ะ เองคือใคร อ๋อ โมโมเคครับ แล้วก็สุดท้ายครับเป็นใครวะเนี่ย เอาเป็นว่าไม่รู้จักใส่ sleeve ไม่รู้ว่าเกลือไม่เกลือแต่ว่าใช้ได้ ผมมองว่าผมคุ้มนะ เพราะว่าผมได้ของที่อยากใช้อย่าง deck อาคิเต้มา มันชื่ออาคิเต้ใช่ไหมอ่านนะครับ ขออนุญาตอ่าน น้องชื่ออาคิเต้ใช่ไหม ใช่ผมได้การ์ดของอาคิเต้มาแล้วซึ่งผมยอมแล้วว่าตัวเองคุ้มและในแบบที่ผมต้องการแหละนะก็นี่แหละครับเป็นการสุ่มซองทั้งหมดของ NokAng Fighters ในคลิปนี้ถ้าชอบไม่ชอบก็อย่าลืมบอกคลิปนานไปพี่พูดบ้าอะไรของพี่ว่าพี่ทำคลิปแนวนี้เป็นไหมเนี่ยเดี๋ยวก็สามารถพิมพ์บอกกันได้นะครับนี่ก็เป็นคลิปแรกที่ผมได้มาเปิดกล่องแวนการ์ดเป็นครั้งแรกถ้ามีอะไรก็สามารถติชมก็ได้ว่าจะพูดน้ำเยอะด้วยก็ได้อาจจะพูดครับเยอะไปก็ได้หรืออาจจะก็พิมพ์มาเถอะนะ ก็ ก่อนที่จะจบกันไปครับขอ ฝากทุกคนครับกดติดตามเพจไทยแวนการ์ดแล้วก็ขอบคุณครับสปอนเซอร์เจ้าเด็ดครับที่ให้การ์ดเรามาเยอะขนาดนี้ครับสำหรับทางของไทยแวนการ์ดนะครับขอบคุณมากครับขอให้เราได้ร่วมงานกันอีกนะครับไทยแวนการ์ดขอบคุณมากสำหรับของสนับสนุนของท่าน และหวังว่าผมจะได้กลับมาเล่นแวนการ์ดแบบเต็มตัวสักทีว้าไปละจ้า